เนี่ยเราก็สวยตัวที่เลียเราอะตุ้ยนุ้ย วันนี้เราก็จะพาตุ้ยนุ้ยไปอาบน้ำหลังจากที่เราไม่ได้อาบน้ำให้มันหลายเดือนที่ผ่านมาก่อนอื่นเราต้องเทผงซักฟอกก่อนหลังจากนั้นเราก็พามันไปที่ลำธารหรือว่ามันพาเราไปก็ไม่รู้ <laughs> ดูจากท่าทางแล้วมันน่าจะดีใจนะที่ได้ไปอาบน้ำอ่ะ <laughs> ก็หิ้วมันไปที่ลำธารถึงแล้วแต่ว่ามันไม่ยอมลงอ่ะก็เลยต้องแบกต้องยกมันแต่ว่ามันหนักมากเลยนะกว่าจะยกได้อ่ะ ไปถึงปุ๊บก็พามันลงน้ำไปเลยแล้วก็สาดน้ำใส่เพื่อที่เตรียมใส่ผงซักฟอก
อืมลืมมาขันมา ก็สาดสาดสาดให้มันเปียกทั้งตัวเลย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็นำผงซักฟอกมาถูถูไถ่ไถ่ตรงตัวมันนั่นแหละ ถูให้หมดทั้งตัวเลยนะ เพราะว่ามันมีเห็บเยอะมาก หืม ตากล้องเป็นอะไร ตากล้องหงายหลังแล้ว <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นเราก็หาเห็ดให้มันต่อ ซึ่งเห็ดมันเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่านานๆทีเราจะอาบน้ำให้มันทำให้มันมีเห็ดเยอะมาก แล้วก็มันตัวมันเป็นแผลเยอะมากๆเลยนะ หลังจากที่เราอาบน้ำให้มันเสร็จมันก็วิ่งหนี เพราะว่ามันหนาว วิ่งหนีแบบไม่รอใครเลยอะ วิ่งกลับบ้านไปเร็วมาก ไม่รู้ว่าคิดถึงบ้านหรือเปล่า พออาบน้ำให้มันเสร็จมันขึ้นมาปุ๊บมันก็เอาตัวคลุกกับดินอะเหมือนไม่ได้อาบน้ำอ่ะตุ้ยนุ้ย มันขี้อ้อนมากเลยนะ ถึงแม้มันจะตัวใหญ่แต่มันขี้อ้อนมากๆ